ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมตอนนี้
มาแบบ
อยู่กับบ่าวเก่าครับผม
ครับผม
เออ คืนนี้ก้าวเสร็จกูแน่
นะ ตอนนี้มาถึง
<laughs>
ที่พักแล้วนะครับผมนะ
อ้าว
ที่พัก
สิไปไซต่อ
วิวริม มีวิวริมโขงด้วยนะครับผมนะ
มีวิวแต่ว่ามันบอลมันบ่เห็นวิว
มันเป็นวิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอ่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราไปดู ริมโขงมันสิมีอยู่มาเฮาเฮาอยู่ฝั่งนี้มันสิเห็นตึกกับวัด
ครับผม
ถ้าเฮาอยู่ฝั่งพุ่นมันสิเห็นเป็นริมโขง
อืม
อันนี้ผมเคยมาพักอยู่ทีนึง ถ้าจำได้ตอนนั้น ลุงขึ้นศาล บ่แน่ใจว่า
เดี๋ยวครับมาพักแล้วนะ
อันนี้
อืม
อันนี้เตียงเตียงคู่ด้วยครับผมนะ
นะ
เดี๋ยวตอนกลางคืนเราก็ขยับเตียงเข้าหากันนะครับผม
เตียงคู่
ก้าวเสร็จพี่แน่ คืนนี้
ผมจะผมจะขี้ไม่ล้างเลย
เออจะขี้ไหมล่ะ
กลัว
อ่ะอันนี้ก็ห้อง โอเคนะครับผมราคาก็
กว้างดีนะครับ
พอได้นะ ราคา พอสูอยุ่นปะ
พอสูอยู่ถ้าคืนนึงอ่ะ
<laughs> เออ ถ้าคืนหนึ่งก็พอสู้นะ
ครับ โอ้ดูห้องน้ำนะครับ
ไปแล้วครับก็เอาเบิ้งห้องน้ำนะ ห้องน้ำมีอ่างอ่ามีอ่างอาบน้ำบ่เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เราขึ้นอ่างอาบน้ำด้วยกัน
บนหน้ามีอ่างนะ
เอามีเด้
น่าจะเอาเป็นฝักบัว
นะครับมันสำรวจห้องน้ำแล้ว
ครับผม
โดนในห้องน้ำแน่สบู่หล่นแน่นอน อันนี้จะมีระเบียง มีระเบียงทางผุ่นก็เป็นวัด เดี๋ยว เราไปกินข้าวกลับมาเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายข้างบนกัน
ครับผม
ดูวิวริมโขงตรงห้องอาหาร
อันนี้เปิดได้นะครับนะ
นะ
เปิดได้ไหม
นี่ครับก็จะเป็นแบบห้องเตียงครับผมคืนนี้นอนกับน้องก้าวนะครับผมคืนนี้
แต่ว่า
ผมอาจจะเปิดห้องไว้เฉยอาคืนนี้อาจจะไม่ได้นอนด้วยก็ได้นะครับผม
วัดนะครับผมนะ
อันเก่ามันไปแบงริม
แต่ว่า มุมนี้จะเห็นเป็นตึกเนาะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งทางนั้นเราเห็นเป็นวิวน้ำโขงฝั่งลาวนะครับ ตรงอยู่ด้านล่างนี้เป็น อินโดจีนนะครับผมตลาดอินโด
ตลาดอินโดจีนอยู่หน้าตลาดอินโดจีนห้องพัก
เป็นหน้าตลาดอินโดจีนนะครับ
อ่า อันนี้จะอยู่เป็นห้องพักอยู่หน้าตลาดอินโดจีนก็ นี่แหละเตียงเตียงคู่อยู่กันเราอยู่กันเป็นคู่เราก็ต้องใช้บริการคู่นะ เอามีตู้เสื้อผ้าพร้อม
เนี่ยเตียงคู่นะครับผมนะ โอเคก็นอนหน้าห้องน้ำนะครับผม ชอบกิน
<laughs> โอ้ไม่กลัวจะดักจะดักแกเวลาเขาจะจะรอดูเวลาแกเข้าห้องน้ำ
โอ้
เผื่อแบบจะไปทำสบู่หล่นในห้องน้ำอะไรเงี้ย
โอ้
เก็บสบู่เก็บสบู่
ผมจะเก็บสบู่ดีๆไม่ให้มีเหลือ
<laughs> ไม่ให้มันหล่นใช่ไหมไม่ให้มันหล่นใช่ไหม เอ้ยตู้เย็นเฮ้ยใส่ปะโอ้ยตู้เย็นมีอย่างวะ
ในตู้เย็น
ในตู้เย็นมีอย่างเอ้ยเอ้ยมันมีสั่งกับข้าวเปล่าวะ
มีตู้เย็น โอ้มีตู้เย็นมีแถมทีวีนะครับผมนะ
เออแถมที่ทีวีตู้เย็นด้วยนะครับผม
แถมทีวีตู้เย็นนะ
เออ
มีรองเท้าด้วยนะ
นี่รองเท้าเปลี่ยนฟองน้ำ
เดี๋ยวนี้ นั่น มีไม้ นั่นก็ไม้
เป็นห้องใหม่เก่าๆเนาะเก่าเนาะ
นะ
เป็นห้องใหม่ก็เราจะไปใช้ต่อบัดนี้หิวข้าวไป
โอ้เข้าอ่ะ
อืม
อยู่อยู่
หิวอยู่เข้าก่อน
เอา
ไม่ต้องกินครับเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวผมจะลองใช้บริการห้องน้ำดูก่อน
โอ้ดูแล้วมันจะเข้าห้องน้ำ
ปวดเยี่ยวนะ
มันจะใช้บริการห้องน้ำแล้วครับผม
ครับผมไป
ฮะ ถือกล่องไปน้ำในห้องน้ำอ่ะ
ถือกล้องไปนั่ง
โอ้
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสต็อปก่อนนะ
อย่า stop ตีแน่ใจอ่ะ แน่จริงอ่ะอย่า stop ก็นะ สำหรับวันนี้ก็จะนอนที่นี่กันนะครับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีว่านอนไหนนะครับผม เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นอนที่นี่ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้นอนไหน นะ มันก็โอเคอยู่ครับผมกับราคาก็พอ ไปวัดไปวาได้สองคนก็หันหันกันไปครับผมเนาะ มันก็ไม่ได้มันก็ผมชอบบรรยากาศ ชอบบรรยากาศเคยมาพักที่ทีหนึ่งแล้วที่นี่นอนคนเดียว นะถ้าจำได้ก็คือที่ผมมาคราวก่อนนี้โรงแรมนี้ผมผมนอนคนเดียวก็คือวันนั้นผมขับรถจากกรุงเทพที่จากหลังจากที่ไปส่งน้องต้นอ้อมาผมก็มานอนโรงแรมนี้แหละ ไปส่งน้องต้นอ้อแล้วตีรถจากกรุงเทพมารอลุง ที่จะไปขึ้นศาลเวลาที่จะมาขึ้นศาลประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดนะผมตีรถจากกรุงเทพมาวันที่ยี่สิบมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา ถ้าจะไม่ผิดว่าเมษานะ เพราะว่าไปส่งน้องต้นอ้อยี่สิบเอ่อสิบเก้าเมษา ยี่สิบผมก็ตีรถจากกรุงเทพมานี่เลย นะส่งน้องต้นอ้อเสร็จเนาะ ก็จะประมาณนั้นครับผมเนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวสิไปหากินข้าวแล้วครับผม ก็มานอนที่เดิมบรรยากาศดีมีอาหารเช้านะครับพรุ่งนี้เช้าก็มีอาหารเช้า อ๋อ หิวข้าว เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ